วันนี้จะมานำเสนอความปลอดภัยในการเล่นเกม ความปลอดภัยในการเล่นเกม การเล่นเกมควรคำนึงถึงความปลอดภัยด้านร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์ที่ดี โดยไม่เกิดอันตราย โดยสามารถแบ่งเป็นหลายด้านดังนี้ 1 ความปลอดภัยด้านสถานที่ ตรวจสอบสถานที่ก่อนเล่น ต้องสะอาด ปลอดจากสิ่งกีดขวาง วัสดุแหลมคม พื้นที่กว้างพอสมควร มีการระบายอากาศที่ดี หากเป็นกลางแจ้ง ต้องระวังแดดหรือฝนตก หรืออากาศร้อนเกินไป 2 ความปลอดภัยด้านอุปกรณ์ เลือกใช้อุปกรณ์ที่ปลอดภัย ไม่มีคมแหลมหรือแตกหัก ตรวจสอบก่อนใช้งาน เช่น เชือกต้องไม่เปื่อย ลูกบอลไม่รั่ว ทำความสะอาดอุปกรณ์ ใช้ให้เหมาะสมกับวัยผู้เล่น เช่น เด็กไม่ควรเล่นอุปกรณ์หนักหรือเสี่ยงต่ออันตราย 3 ความปลอดภัยด้านร่างกาย อบอุ่นร่างกายเบาๆก่อนกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหว แต่งกายให้เหมาะสม เสื้อผ้าไม่รัดแน่นเกินไป หลีกเลี่ยงการปะทะรุนแรง มีการดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เช่น ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น 4 ความปลอดภัยด้านกติกาและการจัดการ อธิบายกติกาชัดเจน เพื่อป้องกันการเล่นผิดจนเกิดอันตราย เน้นน้ำใจนักกีฬา ควบคุมผู้เล่น มีผู้คุมเกม เช่น ครู คอยสังเกตการตัดสินใจ หยุดเกมทันทีเมื่อมีเหตุอันตราย 5 ความปลอดภัยด้านสุขภาพ คำนึงถึงโรคประจำตัวของผู้เล่น เช่น หอบหืด ความดัน หัวใจ อาจต้องเลือกเกมเบาๆ เตรียมน้ำดื่มและจุดพัก หากกิจกรรมกลางแจ้งต้องป้องกันแดด เช่น หมวก แว่นตา ระวังโรคติดต่อ เช่น ถ้ามีการใช้ของร่วมกันควรฆ่าเชื้อ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ